สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง สำหรับคลิปนี้ ก็จะมาพูดเรื่อง บุญและกุศล บุญคือความดี กุศลคือความฉลาด ชีวิตที่จะเข้าถึงความประเสริฐได้ ต้องตั้งมั่นในบุญในกุศล พระพุทธเจ้า คือผู้ที่ตั้งมั่นในบุญในกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือผู้ตั้งมั่นในบุญในกุศล ผู้ที่เข้าถึงความสุข ความดับทุกข์ได้ บุคคลนั้นต้องอาศัยบุญอาศัยกุศลกันทั้งนั้น มนุษย์คือผู้ที่ประเสริฐ การดำเนินชีวิตตั้งมั่นอยู่ในบุญในกุศล ตลอดกาลตลอดเวลา ถึงจะเรียกว่าเป็นมนุษย์นั่นเอง ถ้าเป็นคนเขาเรียกว่า ทำทั้งดีทำทั้งชั่ว ทำทั้งบาปและทำทั้งบุญ เขาถึงเรียกว่าคนนั่นเอง ร่างกายมนุษย์แต่จิตใจ เป็นได้แค่เพียงคนเท่านั้น จิตใจบางครั้งก็เป็นเปรต บางครั้งก็เป็นผี บางครั้งเป็นยักษ์ เป็นมารเป็นอสุรกาย และเป็นสัตว์เดรัจฉาน ร่างกายยังไม่ตายแต่จิตใจ มัน ละคนด้วยความดีความชั่วนั่นเอง คนเราต้องฉลาด ต้องตั้งมั่นในความดี เพราะการดำเนินชีวิตของเราทุกๆคน มันเป็นเหตุเป็นปัจจัย มันเป็นกรรม เป็นการกระทำของเราเอง เราไม่เข้าใจในชีวิตเราเลยสร้างบาปสร้างทั้งบุญสร้างทั้งบาป ชีวิตของเราทุกคนถึงต้องลุ่มลุ่มดอนดอน ร่างกายยังไม่ตายแต่จิตใจเราตกนรกกันทั้งเป็น มากมายก่ายกอง เราทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้อง มีความฉลาด ต้องเข้าใจในการดำเนินชีวิต เราจะได้มีความสุขมีความดับทุกข์ได้กันนั่นเอง พระศาสนาคือความดี คือบุญคือกุศล เราต้องดำเนินชีวิตที่ตั้งอยู่ในบุญในกุศล เพราะว่า ดีชั่วสุขทุกข์ร่ำรวยยากจน มันอยู่ที่เหตุอยู่ที่ปัจจัย อยู่ที่ผลการกระทำของเรานั่นเอง ถ้าเราเป็นคนเห็นแก่ตัว ขี้เกียจขี้คร้าน ไม่ขยันหมั่นเพียรอดทนและประหยัด ไม่รู้จักวางแผนในการใช้จ่าย เป็นคนฟุ่มเฟือยกินเหล้าเมายา เล่นการพนัน เราจะทำให้ครอบครัวของเรา เข้าสู่ความสุข ความดับทุกข์ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะเราไม่ได้สร้างเหตุสร้างปัจจัยให้เข้าถึงความสุขความดับทุกข์ เขาเรียนหนังสือตั้งแต่อนุบาล จนเป็นด็อกเตอร์ก็เพื่อที่จะเป็นคนฉลาด เป็นคนเข้าใจในการดำรงชีวิต ฉลาดอย่างเดียวก็ยังไม่พอ ต้องตั้งมั่นอยู่ในความดี เป็นคนดีมันถึงจะไม่เห็นแก่ตัว มันถึงจะไม่กินบ้านกินเมือง สิ่งที่ถูกต้อง เราต้องเดินตามรอยของพระพุทธเจ้า และเดินตามรอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราทุกๆคนเป็นผู้นำของตัวเอง และเป็นผู้นำของภรรยา บุตรธิดาและลูกหลาน บุคคลที่เป็นผู้นำต้องเสียสละ ต้องตั้งมั่นในความดีในบุญในกุศล พ่อแม่คือพระประจำบ้าน พระคือความดี คือบุญ คือกุศล ถ้าเราเข้าใจในการดำเนินชีวิต ทำตามหลัก การหลักวิชาการคือมีศีล มีธรรม มีระเบียบ มีวินัย ประพฤติปฏิบัติในครอบครัวในสังคม ในการทำงาน ลูกหลานของเราเขาก็จะได้เอาตัวอย่าง เป็นแบบอย่าง เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด และมีคุณธรรมไปพร้อมๆกันนั่นเอง คนเราถ้าหลงไปตามสิ่งแวดล้อมไปมากๆ บุคคลนั้นก็จะเป็นคนสมาธิสั้น เหมือนเด็กๆทุกวันนี้ พ่อแม่ให้เล่นอยู่กับโทรศัพท์มือถือ เด็กเลยเป็นเด็กสมาธิสั้นกันมากขึ้น ไม่กี่ชั่วโมง ความจำก็ลืมไปหมด เพราะประเทศเรากำลังจะมีปัญหาเรื่องเด็กสมาธิสั้นนั่นเอง สำหรับเทคโนโลยีต่างๆ ที่เราพัฒนากันมากขึ้น ทุกแง่ทุกมุมทุกสาขา เพื่ออำนวยความสะดวกสบาย มนุษย์เราค้นคว้าวิจัยพัฒนามาเรื่อยๆ มันเป็นสิ่งดีที่มีประโยชน์ ยิ่งค้นคว้า ยิ่งพัฒนา ยิ่งมีประโยชน์ มันคิดเก่ง มันฉลาด มันวางแผนได้ดี แต่มนุษย์เราต้องไม่ทิ้งความดี ถ้าเราทิ้งความดี การพัฒนาก็จะเป็นสิ่งที่ล้มเหลว เราก็จะเป็นได้แต่เพียงคนเท่านั้น ไม่สามารถเข้าถึงความประเสริฐที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ การพัฒนาค้นคว้าก็จะไม่มีประโยชน์อะไร เพราะมันเอามาทำลายตนเอง ทำลายผู้อื่นและสัตว์อื่นๆ ทำลายทรัพยากรของชาติ เหมือนที่เรารู้ เราเห็น เราเข้าใจอยู่ทุกวันนี้ เราอ่านดูประวัติศาสตร์ คนเก่งคนฉลาด ชอบเอาเปรียบผู้อื่นอยู่เสมอมา การล่าอาณานิคมไปยังประเทศต่างๆ ใช้ความฉลาดแสวงหาธุรกิจ เศรษฐกิจ ศาสนาที่ดีๆนั้น ก็ดึงไปเป็นเครื่องมือในการเมือง เพื่อการแสวงหาผลประโยชน์ เพราะเรามีแต่ความเก่งความฉลาด เราไม่มีความดี ครอบครัวเราที่จะมีความสุข ความร่มเย็น เราต้องตั้งมั่นในบุญในกุศล อย่างคนที่เขาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ส่วนใหญ่ก็มาจากการทำบาป ทั้งทางตรงและทางอ้อม อาชีพส่วนใหญ่ก็มาจากการทำบาปทำกรรม ใช้ความฉลาดจากการเรียนรู้ การศึกษาเอาเปรียบบุคคลอื่น สัตว์อื่น เรียกว่าตั้งอยู่ในมหาบาป มหากรรม มหาเวร มหาภัย มนุษย์เราถ้าตั้งใจในความดี ในบุญ ในกุศล ตั้งมั่นในหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็จะเป็นคนที่พออยู่พอกิน มีกินมีใช้ ไม่เดือดร้อน ลูกหลานก็เป็นคนดี จิตใจของเราก็จะเป็นมนุษย์ ไม่เสียชาติเกิดที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั่นเอง อ้าว สมมุติว่าเราเป็นคนรวย มีฐานะ มียศ มีตำแหน่ง ถ้าใจเราไม่สงบ เราจะมีความสุขกันได้อย่างไร ถ้าใจเราสงบ ถึงเราจะไม่เป็นมหาเศรษฐี ก็ยังดีกว่า เป็นเศรษฐีแล้วจิตใจไม่สงบ ความทุกข์ใดๆในโลกนี้ ก็สู้ความทุกข์ หรือความทุกข์ใดๆในโลกนี้ ก็สู้ความทุกข์ที่ใจสงบไม่ได้หรอก ความสุขของคนเรามีอยู่สองอย่าง คือความสุขที่เราได้รับจากร่างกายและทางวัตถุ ที่เทคโนโลยีที่เรากำลังบริโภคกันอยู่ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นความสุขเพียงเล็กๆน้อยๆ เป็นความไม่ถาวร ไม่จีรังยั่งยืน ต้องอาศัยการบริโภค การเปลี่ยนอิริยาบถพักผ่อน ร่างกายของคนมีอายุขัย เกิด แก่ เก็บ และตาย พลัดพราก เพราะสิ่งเหล่านี้คือความจริง คือสภาวะธรรมนั่นเอง ความสุขที่เรียกว่ามนุษย์ที่ควรจะได้รับ เป็นความสุขที่เกิดจากใจสงบ จิตใจที่มีปัญญา มนุษย์เราต้องมีความดี มีปัญญาไปพร้อมๆกัน และการทำอะไรของเราทุกๆคนนี้ คือการเสียสละโดยไม่หวังผลที่จะตอบแทน ถ้าเราหวังผลสิ่งตอบแทน สิ่งนั้นต้องมีโทษแน่นอน ความคิดที่เสียสละไม่หวังผลตอบแทน นี้คือความคิดของพระพุทธเจ้า และความคิดของผู้ ปฏิบัติเดินตามรอยของพระพุทธเจ้า ไม่ต้องการผลตอบแทน ไม่ต้องการคำขอบคุณ ไม่ให้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมาเอาอกเอาใจ ที่เรามีปัญหากันทุกวันนี้ เพราะเราหวังผลตอบแทนกันนั่นเอง อย่างที่เราต้องการให้เรามีความสุขอย่างนี้เขาเรียกว่าผลตอบแทน แม้แต่เราปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะไปนิพพานนี้ ถ้าเราหวังผลตอบแทน ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้ เพราะเราจะเข้าถึงความสุขความดับทุกข์ ได้เราอย่าไปหวังสิ่งตอบแทน อย่างเราถ้าเราเป็นคนเสียสละไม่หวังอะไรตอบแทน เราจะมีความสุขมากๆถ้าเรามีความสุข กาลเวลามันก็ผ่านไปเร็ว ถ้าเราเป็นคนเสียสละอดทน ขยันรับผิดชอบโดยไม่หวังอะไรตอบแทน เราไม่ต้องวิ่งหา เส้นหาสายเพื่อยศเพื่อตำแหน่ง จะยกตัวอย่าง อย่างเราเป็นคนรวย รูปสวยรูปหล่อ คนเขาจะมองเรา ไม่กี่ครั้งเขาก็ต้องเบื่อนะ เพราะเรา เป็นแค่คนเก่งคนฉลาด เราไม่ได้เป็นคนดี ถ้าเราเป็นคนเก่งคนฉลาดและพร้อมทั้งเป็นคนดีแล้วเขาจะมองเรา ดู เราเขาจะมองเราดู เรากราบไหว้เราหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นครั้ง ก็ ไม่รู้จักอิ่มเรายกตัวอย่างพระพุทธเจ้าสิ หรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบุญกุศลสองอย่างนี้จะแยกกันไม่ได้ เราต้องเป็นทั้งคนดีเป็นทั้งคนฉลาดไปพร้อมๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดเรื่องบุญและกุศลบุญคือทำแล้วมีความสบายใจกุศลก็คือตัวปัญญาทำแล้วมีความสบายใจทั้งปัญญาไปพร้อมๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอ อำนวยชัย ขอคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยพระเมตตาที่บริสุทธิ์ที่คุณ ด้วยพระมหากรุณา ที่คุณ บริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาคุณบริสุทธิ์ที่คุณให้ทุกท่านทุกคน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละโภคะ ปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ ขอบคุณสวัสดี